ลูกนั่งตัก หรือพอโตหน่อยเนี่ยก็จะเอาลูกนอนเล่นนั่งเล่นหลังรถ รู้หรือเปล่าคะว่าการกระทำแบบนี้อันตรายมาก เพราะว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นเนี่ยร่างเล็กๆของเขาเนี่ยก็จะลอยกระแทกไปกับส่วนต่างๆของรถ หลายคนก็มั่นใจนะคะว่าก็อุ้มลูกจับลูกไว้ดีอยู่ไง แต่บอกเลยนะคะว่าเสี้ยววินาทีนั้นน่ะคุณไม่สามารถจะโปรเทคอะไรได้เลย แม้กระทั่งตัวคุณเอง หรือแม้กระทั่งไม่มีอุบัติเหตุอะไร แต่มีสิ่งกีดขวางมาตัดหน้ารถแล้วคุณเบรกกระทันหันเนี่ยก็สามารถที่จะทำอันตรายกับเด็กได้ถึงขนาดที่คอหักเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคาร์ซีทเนี่ยไม่ใช่ของที่เกินความจำเป็นหรือเป็นของฟุ่มเฟือยเลยนะคะ ความปลอดภัยของลูกเนี่ยสำคัญที่สุด เราอาจจะมั่นใจว่าเราขับรถดี แต่เราจะมั่นใจคนอื่นได้ยังไงคะว่าจะไม่ขับมาชนเราหรือเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นอย่าชะล่าใจนะคะ ทุกอย่างเกิดขึ้นได้เสมอ แต่ความปลอดภัยของลูกสำคัญที่สุด เราไม่จำเป็นที่จะต้องให้กฎหมายเนี่ยออกมาบังคับให้เด็กเนี่ยต้องนั่งคาร์ซีทเหมือนประเทศอื่นๆ เราสามารถให้ความปลอดภัยกับลูกเนี่ยตอนนี้ได้เลย
พ่อไหม พ่อไหม พ่อไหมพ่อไหมพ่อไหม พ่อไหม พ่อไหม พ่อไหมพ่อไหมพ่อไหม
นี่แค่เหตุการณ์จำลองหุ่นจำลองนะคะ เรายังรู้สึกสะเทือนใจเลยอะแล้วถ้าเด็กคนนั้นมีชีวิตจริงๆ แล้วเป็นลูกเราเป็นคนใกล้ชิดหรือเป็นคนรู้จักเนี่ย เราจะทำใจกับเหตุการณ์นี้ได้ยังไง ป้องกันได้ก็ควรป้องกัน